สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันประภัสสรศรีบูพิมพ์ในรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนม ซึ่งข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะก็มีหลากหลายภารกิจที่ทางคณะผู้บริหารของเทศบาลเมืองนครพนมได้ดำเนินการ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะคะ เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนมได้นำคณะผู้บริหารร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาได้ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรที่บริเวณวัดสว่างสุวรรณาราม และเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมพิธีถวายราชสักการะและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมโรงเรียนนครพนมวิทยาคม โดยมีนายชาทิพย์รุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธี วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และข้าราชการในสังกัดเทศบาลเมืองนครพนม ร่วมพิธีลงนามถวายพระพร แด่สมเด็จพระนางเจ้า สุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมเป็นประธานมอบเงินสวัสดิการชมรมพลเมืองอาวุโส เทศบาลเมืองนครพนม และชมรมอสม เทศบาลเมืองนครพนม ประจำเดือนมีนาคม ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการชั้น สี่ สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ
ดูแลเพื่อนสมาชิกในกรณีเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ดูแลเคสละ <coughs> สองพัน บาทนะฮะ เสียชีวิต ก็ สี่พัน บาท นะครับ แต่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ปีละครั้งนะครับ เราเราจะดูแลปีละครั้ง ไม่ใช่ว่า อาทิตย์นี้ป่วยแล้วก็ดูแล สองพัน บาท เดือนหน้าป่วย ก็ด้วย สองพัน บาทไม่ได้นะ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมด้วยนายโชคดีมังคลคีรี นายวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญา นายวชิรเชษฐ์กิจพรสิริกุล รองนายกเทศมนตรี ร่วมพิธี เปิดโครงการอบรมการคัดกรองโรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง พร้อมทั้งได้มอบเงินสนับสนุน ให้แก่อสมเทศบาลเมืองนครพนมเขตใต้ เพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจณห้องประชุมศรีวรขานชั้นห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม และเมื่อวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ได้มอบหมายให้นายวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญารองนายกเทศมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมป้องกัน และระงับอัคคีภัยในโรงเรียนสังกัดเทศบาล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวิทยากรจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองนครพนม ไปให้ความรู้และสาธิตวิธีการเอาตัวรอดเบื้องต้นหากเกิดอัคคีภัยให้กับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนชุมชนเทศบาลสามพินิจพิทยานุสรณ์และโรงเรียนเทศบาลห้าสมพรอภัยโส วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม มอบหมายให้นายโชคดีมังคลคีรี รองนายกเทศมนตรี ให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชน ช่องไทย พี บี เอส เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างหอชมเมือง และโครงการก่อสร้างพื้นที่ส่วนต่อขยายถนนสวรรค์ชัยโขง ของเทศบาลเมืองนครพนม เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการดังกล่าว ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น
การการสร้างนี่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ นะครับสถานที่ต่างๆเราจะใช้ตรงไหน โดยที่ทางท่านนายกนิวัฒน์เจียวิทยานะครับนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ก็ได้ประสานกับทาง โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครพนมนะว่า เรามีแนวคิดที่อยากจะ สร้าง หอชมโขง แล้วก็ ที่ ริมโขงนะครับโดยที่ เขาอาจจะมีสื่อต่างๆที่ว่าเอ๊ะมีสกายวอล์กแล้วก็
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายนิวัฒน์ เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม มอบหมายให้นายวชิรเชษฐ์กิจพรสิริกุล รองนายกเทศมนตรีพร้อมเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่ออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ตามชุมชนต่างๆ ได้แก่ชุมชนวัดอรัญญิกาวาส ชุมชนวัดศรีเทพประดิษฐาราม และชุมชนวัดกลาง ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ดิฉันก็มีข้อคิดดีๆมาฝากทุกท่าน ถ้าเราล้มเราอาจจะได้แพ้ แต่ถ้าเรายอมแพ้เราอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะคะสำหรับรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนมในสัปดาห์นี้ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกับดิฉันประภัสสรศรีบูพิมพ์ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สุขที่บ้านคือพวกเราสุขสดใส ยิ้มละไมไปทางไหนก็สุขสันต์เพราะที่นี่นครพนมเทศบาลนครพนมสุขสุดในเมืองไทย